ส่วนการเคลื่อนขบวนพระบรมศพในงานพระราชพิธีในครั้งนี้นะคะยังคงยึดถือตามแบบโบราณราชประเพณีในการใช้ราชรถเคลื่อนพระบรมศพมายังมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะการเตรียมการราชรถนี้เป็นหน้าที่ของกรมสรรพาวุธนะคะซึ่งก็ต้องใช้ทั้งงานวิศวกรรมและงานศิลปกรรมเข้าไว้ด้วยกันเรามีรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยค่ะ
กำลังพลทุกนาย มีความตั้งใจทุ่มเท ทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะให้งานในครั้งนี้ออกมาสมพระเกียรติที่สุดครับ
สูงสุดของการรับราชการนอกจากการทำงานเพื่อแผ่นดินแล้ว คงเป็นการทำงานถวายแด่สถาบันพระมหากษัตริย์ ดังนั้นในการพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช งานสำคัญของปวงชนชาวไทยทุกคน จึงเป็นงานที่ทุกหน่วยงานทุกฝ่ายต่างร่วมใจทำอย่างเต็มที่ ราชรถองค์ต่างๆถือเป็นงานสำคัญในการพระราชพิธีครั้งนี้ โดยมีกรมสรรพาวุธทหารบก หน่วยงานที่เคยรับหน้าที่ในการบูรณะปฏิสังขรณ์และประกอบสร้างราชรถในงานพิธีพระบรมศพ พระศพเจ้านายชั้นสูง และสมเด็จพระสังฆราชมาแล้ว
กรมสรรพาวุธทหารบกก็มีหน่วยขึ้นตรงหลายหน่วยนะครับ ก็หน่วยหลักๆที่เป็นหน่วยปฏิบัติการเนี่ยเราก็จะมีอยู่สองหน่วยหลักด้วยกัน ก็คือมีศูนย์อุตสาหการสรรพาวุธ เรามีช่างไม้ เรามีช่างเหล็ก ช่างกลึงที่เกี่ยวข้องอยู่ แล้วก็มีเครื่องมือเครื่องจักรบางส่วน แล้วก็กำลังพลของเราก็ได้มีการถ่ายทอดองค์ความรู้กันสืบต่อเนื่องกันมานะครับ เราก็เลยมอบงานนี้ให้ให้กับศูนย์อุตสาหการสรรพาวุธในการดูแลเกี่ยวกับ การซ่อมบูรณะ ราชรถ อีกหน่วยหนึ่งก็คือศูนย์ซ่อมสร้างสิ่งอุปกรณ์สายสรรพาวุธ หน่วยนี้ก็มีหน่วยขึ้นตรงหลักอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งก็มีโรงงานขนาดใหญ่ในการซ่อมพวกปืนใหญ่ รถถัง รถเกราะอะไรพวกนี้ เราได้มอบหมายให้เขาดูแลแล้วก็สร้างราชรถปืนใหญ่ขึ้นที่นั่นครับ
ในงานบูรณะราชรถเพื่อประกอบพระราชพิธีพระบรมศพครั้งนี้ มีการบูรณะองค์ราชรถหลายองค์ อาทิ พระมหาพิชัยราชรถหมายเลข เก้าเจ็ดแปดศูนย์ และราชรถน้อยหมายเลข เก้าเจ็ดแปดสอง เก้าเจ็ดแปดสาม เป็นต้น พร้อมด้วยส่วนประกอบอื่นๆ อาทิ พระยานมาศสามลำคาญ และเกลินบันได ซึ่งจากการติดตามงานของเจ้ากรมสรรพาวุธทหารบกอย่างใกล้ชิดทำให้งานมีความคืบหน้าไปตามแผนที่วางไว้
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ท่านผู้บัญชาการทหารบก และก็ผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นก็ได้ให้ความสนใจ และให้การกำกับดูแล และก็ให้กำลังใจพวกเราทุกคนมาตลอดเวลานะครับ ความคืบหน้าก็เป็นไปตามแผนงานที่เราวางไว้ทุกอย่าง แล้วก็ โดยรวมแล้วก็ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วณเวลานี้นะครับ
ในส่วนของพระมหาพิชัย ซึ่งครั้งนี้เราใช้ในราชพิธีนะครับ ก็ความคืบหน้าก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โดยการที่ว่าเราทำในส่วนของช่วงล่างของตัวรถ ในส่วนของการขับเคลื่อน ก็สามารถดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้ว ส่วนในเรื่องของล้อประดับพระมหาพิชัยครั้งนี้ เนื่องจากว่าล้อเก่าเนี่ยสภาพค่อนข้างจะชำรุดพอสมควรแล้ว เราก็จัดทำล้อประดับขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับที่จะดำเนินการขณะนี้งานของล้อประดับเนี่ยในเรื่องของตัวล้อเนี่ยค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะนำไปทำการแกะลายแกะสลัก
ด้วยสาเหตุที่พระมหาพิชัยราชรถเป็นราชรถองค์สำคัญที่สุดที่ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบแปด ทำให้ชิ้นส่วนของราชรถหลายชิ้นชำรุด กรมสรรพาวุธทหารบกจึงมีการนำวิศวกรรมยานยนต์มาปรับใช้ในงานราชรถให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น แต่ยังคำนึงถึงหลักสำคัญคือไม่ให้ผิดจากโบราณราชประเพณี
ในส่วนของห่วงชักลากเนี่ยซึ่งแต่เดิมเนี่ยเป็นห่วงแกนเดียวนะครับ เราก็ได้ทำเป็นลักษณะเป็นแกนรูปตัวยูซึ่งจะสามารถรับแรงได้ไม่ว่าจะในขณะเลี้ยวหรือแรงต่าง แล้วก็จะมีความแข็งแรงมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนที่สองก็คือในส่วนของล้อประดับนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีปัญหาค่อนข้างจะมาก เนื่องจากว่า ล้อประดับเนี่ยเขาจะติดอยู่กับพื้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักรถเนี่ยมีตัวมีความหนักมาก เพราะฉะนั้นในขณะที่ทำการเลี้ยวล้อประดับนี้ก็จะเกิดการบิดงอเนื่องจากว่าคลูดไปกับทางถนน ทางกรมสรรพาวุธก็ได้คิดในเรื่องของการใช้ชุดยกระดับล้อนะครับ ซึ่งจะทำให้ ล้อเนี่ยสัมผัสกับพื้นอย่างเบา ส่วนสุดท้ายเนี่ยในส่วนของ ระบบเบรกนะครับ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยมหาพิชัยแล้วเวชยันตะหรือราชรถน้อยทุกทุกคันเนี่ยก็จะไม่มีระบบเบรก ก็เลยทำระบบเบรกขึ้นมา ซึ่งก็จะทำให้ สามารถหยุดรถได้ในตำแหน่งที่ต้องการ
ภายหลังจากงานบูรณะงานจัดสร้างราชรถโดยผู้เชี่ยวชาญด้านงานช่างจนแล้วเสร็จ ราชรถองค์ต่างๆจะได้ถูกส่งต่อไปยังกรมศิลปากรผู้ชำนาญด้านงานศิลป์ ในการประดับตกแต่งให้งดงามและสมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช กษัตริย์ผู้เป็นที่รักของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทีมศิลปะวัฒนธรรม นาว ยี่สิบหก รายงาน